เมืองแก่นก็จะปลูกดอกไม้ไว้ให้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะคะ ก็จะมีรถบริการแบบนี้ค่ะ โอ้อันนั้นขายน้ำชากาแฟ ตอนเย็นเนาะคงจะเป็นตอนเย็น ตอนนี้ก็ได้นะ อืมตอนนี้ก็ได้ ก็จะมีที่จอดรถเนาะ
ตอนเย็นมีประกวดนางงามเมืองแกน
อ๋อ ตอนเย็นนี้จะมีประกวดนางงามเมืองแกน อ่า
ไม่เป็นไร
อ่า
เมืองกรุงเทพ
สวัสดีเจ้า อ๋อ เมืองกรุงเทพเหรอเจ้า อืม งามแต่งามว่าอีนาง <laughs> อุ้ยซุ้มแตงนะ
คุณมดแดงที่นี่อะไรครับ
ที่ไหนอะ
ที่นี่อะไรครับ
ที่บ้านที่เมืองแกนค่ะเมืองแกนเทศบาลเมืองแกนก็จะปลูกดอกไม้ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะคะ
เมืองแกนเมืองแกนค่ะ ปีใหม่นี้มามาได้เลยนะครับ เมืองแกน
ค่ะ
อ่าอำเภอบ้านอำเภอแม่แตงนะครับ
ค่ะ
เชียงใหม่
ค่ะ
ก็จะจัดโอ้โห
เป็น เทศบาลนะคะ เป็นเทศบาลเทศบาลเมืองแกน
เทศบาลเมืองแกน สวยงามครับ ดอกไม้ทุ่งทุ่งดอกไม้จัดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้รับชม สวยงามจริง
นั่นน่ะเมืองแกนอ่ะ
อืม
มีมีฟักแฟงด้วยอ่ะ
ใช่ มีซุ้มฟักแฟง
ก้อย ก้อยจัง
สวยจริงๆ อ่า ต่อไปจะเป็นหน้าที่คุณมะแดงเป็นคนถ่ายนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมจะขอถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก บ้าง
โอ้ยคิดถึงป้าทีเลยเห็นป้าทีลุงยอมเห็นเห็นฟักแฟงค่ะเพื่อนๆเพราะช่องมดก็เป็นช่องเกษตรเนาะ ก็ เป็นช่องท่องเที่ยวด้วย โอ้ย งามมากเลยเทศบาลเขาปลูกไว้ให้ชื่นชมบวบหอมอะค่ะแต่เป็นแพนพันธุ์ลูกลูกยาวลูกลูกลูกสวย เออสวยจังอะ โอ้สวยจัง ปึ๊บ มัวแต่ไปถ่าย <laughs> ถ่ายผัก น้องพลอยเดินไปเดินมาค่ะ เมืองแกนนะคะ ดอกไม้สวย สวยจังดอกหงอนไก่เนาะ โอ้ โอ้สวยจัง นี่นี่ใครเนาะ นี่โปรดิวเซอร์ประจำช่องกินไปเที่ยวไปกับมดแดงพ่อใหญ่ไพค่ะ ท่านคงถ่ายลง เฟซบุ๊ก ของท่าน งามแต้งามว่าเจ้าเป็นเมนไอเดียให้เพื่อนๆได้ท่องเที่ยวนะคะ สวนแห่งนี้ก็คือสนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ งามแต้งามว่า งาม งามบะล่ำบะเหลือ อืม ดอก ดอกอะไรนะคะ <laughs> ดอกดาวกระจายหรือเปล่า
ใช่เลย
เออ
ดอก ดอกฝรั่ง จากต่างประเทศ ผักชีฝรั่ง
มา <laughs> ดอกดาวกระจาย งามแต่งามว่านะเจ้า
คล้ายๆใบเหมือนผักชีลาวแต่ว่า
อืม
น่าจะเป็น ดอกอะไรสักอย่าง
ดอก ขอโทษ
บรรยากาศดีครับวันนี้
เออ
มาช่วงปลายปีเนาะ
เจ้า
ช่วงปีใหม่จะบรรยากาศดี
สาธุเจ้า
อืม เห็นไหม
อืม
คือทางเราได้เหมาเหมาไว้หมดแล้วนะครับไม่ไม่ไม่ให้ใครเข้าครับ เราเข้ากันได้แค่สามคน
บ้าพี่น้องพ่อใหญ่ไผ่ก็ว่าหนัวหัวมวนเบ้าตลกไป
ก็ดูดิเรามีอยู่กันอยู่สามคนเนี่ย
<laughs> พ่อใหญ่ไผ่ก็แบบเพราะว่าทำไมมีอยู่สามคน ไม่เรามาเช้าไง เรามาเช้าไงก็เลย ตอนนี้ก็ประมาณ
เราได้เหมารอบไว้หมดแล้วรอบนี้
สิบโมงสิบประมาณนี้เก้าโมงสิบโมง
รอบนี้เราได้เหมาไว้หมดแล้ว
อืม รอบหน้าสามช่า รอบนี้แซมบ้า
รอบหน้าใครจะมาก็มาได้นะ
<laughs> เวทีเต้น shuffle dance ค่อยเลยเนี่ย ดึงดึงแข็งแรง
สวยจริง
จริงเนาะ
อ่าที่นี่ก็คือตำบล เมืองแกนนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาได้เลยถ้าใคร จะผ่านไปทางอำเภอฝางเชียงแถว
ติดถนนเลยเนาะ
อ่านั่นแหละทางแม่แตงแม่ริม ก็อยู่อำเภอแม่แตงนะครับ ใครจะขึ้นเหนือไปอีกอำเภอฝางอำเภอชัยปราการที่จะไปเที่ยวดอยอ่างขางก็สามารถแวะได้นะครับ เมืองแกนดอกไม้งามครับ
เยี่ยมเลยค่ะ โอ้เด็กๆชอบ โดยเฉพาะเด็กคนนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เด็กเด็กคนนี้ เด็กคนนี้ เอาเอาไปต่อคิวเลยลูก ต่อคิว จ้าจ้า ว้าต้น ต้นอันนี้ไง ต้นคริสต์มาสอะเนาะ ต้นที่เขาประดับประดาคริสต์มาสอะค่ะ สวย อุ้ย ซุ้มนี้สวยจัง ดู สวยมาก โอเค ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติเนาะ สวยจัง มาเที่ยวเนาะ ทุกคนมานะ มา มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ แนะนำเลย เมืองแกนดอกไม้งามมีสองจุดนะคะ อยู่ด้านด้านที่จอดรถด้านในก็จะมี ปีหน้าจะเปลี่ยนชื่อเป็นอันอย่างเจ้า
เมืองแกนปาร์คเจ้า
เมืองแกนปาร์คเจ้า
เมืองแกนปาร์ค
ก็เหมือนเดิมจัดจัดเหมือนเดิมเนี่ยนะอ๋อแต่เปลี่ยนชื่อเฉย
เจ้า
เออ
เจ้า
จ้ะ
เออเออ
ๆปีนี้ก็เป็นหนาวนี้ที่เมืองแกนอยู่
เจ้า
ปีนี้หนาวนี้ที่เมือง
อืม
ปีนี้เป็นปีที่สิบสามละ
แกน
อ๋อ
เหรอ
เจ้า
จ้ะ
โอ้ปีที่สิบสามแล้วเนาะ
เจ้า
ทุกปีนี่ดอกก็นี่มันจะสวยปีนี้มันมันอย่างใดมันบอยแล้ว
แต่ก็งามมากอะเจ้า
ยังงามอยู่นะสวย
น้องมดชอบอันเนี้ย ฟักแฟง ฟักทอง บวบบวบ
อ่า
เจ้า
หอมยาวสวย
นั่นนะฮะ
เจ้า
<laughs>
แล้วอันข้างบนนี่ขึ้นมายังจะไปไปมายัง
ยังยังเลยครับ
อ๋อก็เดี๋ยวก็ไปแวะเลย
อยู่ข้างในนั่นมีใช่ไหม
เจ้า
ขับรถต่อมีรถ
อืม
ขึ้นขับ
จอดได้ใช่ไหม
เจ้า
รถไปแล้วก็เลี้ยวขวาเลยนะถ้าเลี้ยวซ้ายเป็นเป็นของเอกชน
เจ้า
อ๋อเลี้ยวขวาเป็นอะไรครับเป็นมีมีอะไร
เลี้ยวขวาเป็นสนามกีฬาเป็นการมั่วคนแรงเขาขายกับข้าวไง
อ๋อขายกับข้าว
แถวนี้ขายกับข้าว
อ๋อ
มี
กันนะ
เป็นตลาดเนาะ
มีดอกไม้อะไรเหมือนกันไหม
เป็นกาด
มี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 
มีอยู่เหมือนกัน
พี่เขาก็แนะนำให้เราไปเที่ยวเนาะ
ดอกมี จ้ะ
อ๋อมัน
เจอแต่ผู้คนน่ารักก็ชื่นใจเนาะ ชื่นใจ ก็เพื่อนๆชาว YouTube ก็น่ารักทุกคนเลย ตรงนู้นก็มีอ่ะ ตรงนู้นก็มีอีก
ก็เนี่ย เดินไปต้องเดิน
มาเดินไปเนาะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ ไปดูอีกจุดหนึ่ง ส่วนนี้นะคะ เป็นส่วน สวนปลูกดอกไม้ส่วนที่สอง แล้วก็ก็จะมีบันไดขึ้นเนาะ เป็นชั้น ชั้นบนนะคะ ให้ดู ดูแบบ location มุมสูง น้องพลอยกับมดก็วิ่งขึ้นไปเลยค่ะเพื่อนๆ ท่านผู้ชม <laughs> ถ้ามาเมือง เมืองแกนนะ มาชมสวนดอกไม้ก็ต้องมา มาชมให้ครบสองจุดเนาะ เพราะว่าพี่ๆเจ้าพนักงานน่ารักมากบอกให้ ให้ไปชมน้อยจุดที่สองอ่ะ สวยนะ อะไรอย่างเงี้ย มดก็ฟึบเข้าไปค่ะ นั่งเลยค่ะ นั่งได้นะ นั่งได้ นั่งได้ยืนได้ค่ะ อากาศเย็นสบายแบบ ส่วนนี้ก็จะมีดอก มดเรียกดอกดาวกระจายแล้วกันเนาะ พันธุ์ใหญ่มาก สวยงามสีชมพูสดใสค่ะ เมืองแกนรอเพื่อนๆอยู่นะคะ เนี่ยชอบตรงเนี้ยค่ะ กังหัน เขาเรียกกังหันอะไรนะ กังหันลม กังหันโชว์เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเป็นกังหันอะไร สวยเนาะ ค่ะ พอดีในนั้นก็จะเปิดเพลงเสียง เสียงดังนิดนึง เราก็ใช้เทคนิคเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> อุ้ยพันสายตามดก็มองไปเห็นค่ะ ของชอบของพ่อใหญ่ไพค่ะ คือมะพร้าวเผาค่ะ ที่สวนมดก็ปลูกไว้เนาะ แต่คลิปนี้เป็นคลิปท่องเที่ยว แต่ก็ต้องอุดหนุนหน่อย แล้วก็นี่คือขนมบ้าบินเนาะ บ้าบินปลาวาฬเหรอ โอ้อร่อย ต้อง ต้องอุดหนุนสักหน่อยละ เอาสักกล่องหนึ่ง พ่อใหญ่ไพก็ไปซื้อมะพร้าวอุดหนุนร้านค้า ตรงนี้นิดนึง กินลองชิมสักลูกหนึ่งเนาะ เอา เอามีดเข้ามาเฉาะมะพร้าวเลย <laughs> คว้ามีดได้เฉาะเองเลย โอเค ผู้ผู้ชำนาญการ นั่นนะคะ น้องน้องน้องพลอยไม่ค่อยชอบมะพร้าวมะพร้าวเผา น้องพลอยชอบผลไม้อย่างอื่น น้องพลอยบอกว่าบ่เอาเจ้าบ่เอาเจ้า น้องมดก็บ่เอาเจ้า กินผู้เดียวเถอะเจ้า ดูกระป๊อกล็อกน่ารักเชียวมะพร้าวเผา เมื่อกี้ที่เห็นอยู่ที่ เขาขายตรงนั้นอะ
อืม ใช้ได้อยู่ มะพร้าวนิ่มใช้ได้อยู่
ให้เพื่อนๆดูหน่อย
มะพร้าวไม่แข็ง
อืมเดี๋ยวมาขอชิมหน่อยนะ
แป้งแท้แป้งข้าวข้าวดำแท้แป้งข้าวม่วงแท้
อุ้ยล่องน้ำ
อ๋อเมือง เมืองแกนนี่สวยนะเนี่ย
โอ้ สวยสิเมืองแกนนี่สวยมาก อืม ก็อยากให้เพื่อนได้เห็นเนาะอุ้ยปลูกผักข้างน้ำโอ้โหอีพ่ออีแม่จ๋า
อืม หอมป้อม
ทำไม งามนักงามนักกับเจ้าผักกาดดอกกับเจ้า อันนี้ผักคะน้าเจ้า เจ้าก็ก็ก็ไม่มีรถตามมาเจ้าก็เบรกเลยเจ้า
พริก
ค่อยบอกเจ้าทุกคลิปว่าถ้าบอกมีรถตามมาเจ้าก็คันคานไปก็ได้นะเจ้าอันนี้บักพริกบักเขือ บักเขือน้อยบักเขือยาวโอ้
เดี๋ยวเราจะพากันไปที่วัดบ้านเด่นต่อนะครับ
ก็ไปให้เพื่อนๆได้ไปด้วยนะเห็นแล้วเห็นเห็นเห็นยอดแล้ว
วัดบ้านเด่นเมืองแกนนะครับเมืองแกน เมืองแกนอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อุ้ยได้เห็นประตูวัดแล้ว โอ้
อ่าถ่ายถ่ายไว้
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
นี่นี่
ถ่ายอยู่เจ้า
ห้ามอะไร
ขอบคุณนะคะขอบคุณเทศบาลเมืองแกนที่ปลูกดอกไม้สวยๆให้พวกเราได้ชมค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ